สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ GinaGinaChannel วันนี้นะคะน่าจะมาทำคลิป reaction ของ 4EVE Challenge ค่ะ แต่น่าไม่ได้ทำแบบตั้งแต่ EP แรกเลยนะทุกคนแบบเห็นอันนี้แดงมาแล้วแบบว่าอยากดูมากๆอยากดูมากๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะไม่เคยดู 4EVE Challenge เลย วันนี้ก็เลยจะมาทำ reaction นะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากให้น่าทำคลิป reaction อันไหนก็คอมเมนต์กันไว้ได้จะมาทำนะคะ อาจจะไม่ได้ทำตั้งแต่ EP 1 ต้องดูก่อนว่าทุกคนอยากดูอันไหน งั้นไม่รอช้านะคะทุกคน เราดูเลยดีกว่าค่ะ โอเค 1 2 3 4EVE Challenge เด็กซนกลับมาแล้วจ้า
ที่เท่าไหร่แล้วนะ
19
ตอนนี้เรามากัน6คนเพราะว่าพี่ออมติดภารกิจแต่ว่าไม่ได้อยู่
วันนี้ค่ะ ค่ะพี่ออม
เราก็เลยเป็นตัวแทนมาเล่นเกมในวันนี้
จะได้อ่ะ
เรา
ขอโทษแบบแฟนคลับพี่ออมด้วยนะคะ
ไม่เป็นการเสียเวลา เราภารกิจด้วย
ที่เลือกแบบ EP นี้เพราะไม่รู้ว่าไม่มีพี่ออม
มี
แบบไม่ครบ6-7 คน ถ้าอยากให้ทำคลิปไหนคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวหนูมาทำ เย้ <laughs> เจ้า
สำหรับกติกานะคะทุกคนก็คือเราจะผลัดกันเล่น
เจ้า เจ้า spoil อ่ะ
จะมี 1คนเล่นแล้วก็อีก5คนใบ้นั่นเอง ซึ่งคนเล่นเนี่ยเขาก็จะมีแผ่นป้ายซึ่งเป็นโจทย์
พี่มา พี่นาย พี่นายน่ารักอ่ะยืนแบบเรียบร้อย
ใครสักคนที่เราก็ไม่รู้ว่าคือใครเป็นปริศนา
อายก็แบบสดใสมาก
จะแปะไว้ที่หัวตรงนี้เลยนะ
พี่อามทำอะไรอ่ะ
ผู้เล่นก็จะสามารถถามคนที่ใบ้ได้ถึง5คำถามนะคะ
ปัน
ซึ่งฟิกไว้แล้วเราแค่เลือกว่าจะให้คำถามเนี้ยใครตอบ เข้าใจกติกากันแล้วใช่ไหมคะถ้าเข้าใจกันแล้วก็เล่นกันเลย
ไปกันเลย
แล้วเราก็เรียงลำดับการเล่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มจากพี่พันธ์คนแรกเรียงซ้ายขวาซ้ายเป็นแฮนนี่ เราใช้กติกายุติธรรมที่สุดในโลก นั่นก็คือ โอ้ย และเป่ายิงฉุบนะคะ ได้ผลตามนี้ คิดว่าตัวเองจะทำได้ไหม คิดว่าตัวเองจะทำได้ไหม เดี๋ยวสิ ชอบมาก อยากรู้เหลือเกินว่าคนที่อยู่บนหัวของเราเนี่ยเป็นใคร แทนเลย ยากมากยากมาก ถามไป
โอ้โหถ้าถามตรงคือแบบ
แล้วคนนี้จะถามว่าอะไร
รู้เลยอ่ะถ้ามาถามไม่ตรงคือยากอ่ะ พี่ฝ้าย ไป นอบน้อมสุดๆแก้กันเลยแก้โอ้โหถ้าเป็นพันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะยากมากอ่ะ
ถามต่อไปถามพี่โจ อยากบอกอะไรกับคนนี้มากที่สุด อยากบอกอะไรหรอ ขอยืมของหน่อย
โอ้โห
ขอยืมของหน่อย
ตรงมาก ตรง <laughs> พัน
ให้อะไรเรียนแบบ
ทำไมอ่ะ อะไรอ่ะ โอ้ ชัดมาก พี่ฮันแบบทำชัดมาก
ที่บอกว่าเป็นคน สามคำ import
พอร์ต
impossible
อีพอร์ต
import
กลม
เออ แล้วก็ เยอะเยอะเยอะ
เยอะ
เยอะไง
เหมือน
แบบนี้แหละเรื่องเยอะ
นี่เหมือนทำตัวอยู่
<laughs> แบบอัดพอยิ้ม พัน
คำถามสุดท้าย ถามที่คาใจ คนคนนี้อยู่ในบริษัทเราใช่หรือไม่ ไม่อยู่ปะวะ ไม่อยู่ ไม่อยู่ได้ไง อาจจะอยู่ก็ได้
อย่าแกล้งอย่าแกล้งพันนาย
ลองทวนลองทวน อ่ะเอาใหม่
โอ้ยากนะทุกคนมันยากอยู่นะ
มีแบบนี้
<laughs> แล้วสาม
อ่ะผู้หญิงขอหน่อย หน่อย พี่แฮนแฮน
โอ้ยากนะ
พี่เอ็นดูน้ำติ่งยอม ต่อมา
พัน
ชอบยืมของไง
เออเออ
จบแล้ว
อิมพอร์ตนะพัน
หนึ่งสอง
อ๋อเลยนะเห็นแล้วอ๋อเลยอะ เห็นแล้วบอกแล้วเห็นแล้วอ๋อเลย ม่อนมาละจ้า พี่ฮันทำเหมือนสุดๆอ่ะแบบ สุดๆอ่ะใบแบบตรง ไม่อยากรู้เลยวันนี้จะมีใครทายถูกไหม
เริ่มเกมที่สอง
อู
วนหัว้ฉัน
พี่หวายปะ พี่หวาย
อ่ะ
อืมเรื่องนี้อ่ะ
ถ้าเจอคนเนี้ยจะทักว่าอะไร เออ
เอ้ ยน่ารัก
ต้องใช้เสียงสองด้วยเหรอ เออเออ อยากบอกอะไรกับคนนี้แทนละกัน
อยากบอกอะไรกับคนนี้เหรอโอ้
ยากอ่ะใช่ไหม FC เอ้ยแต่ FC จริง เพราะพี่ฮันเป็น FC ของกามิอยู่แล้ว ถ้าจำไม่ผิดชอบพี่เติร์ดใช่ไหม แบบเป็นของกามิ ตอนนั้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ยากนะ ท่าทาง <laughs> โดน <laughs> เป็นบทเชียว
เออจริตเธอ
พูดพอยิ้ม อีกแล้วเหรอ
ตัวแม่
อืม
ดีว่า
โอ้โหชัดจริง ชัดมาก
ไม่ได้นี่คือแบบ
โห
เสียศักดิ์ศรีอะ
ขยี้มากอายขยี้สุด
คนคนเนี้ยมีคู่จิ้นปะ ใช่
มีคู่จิ้นด้วย
กลับมา
<laughs> พี่มายแบบ รู้แล้วอ่ะ คนที่รู้แต่ไม่บอกคนที่ไม่รู้จริง
ได้ข้อมูล
ๆยากมากเลยอ่ะ
คิดว่าน่าจะเป็นคนที่เราแบบเขาเป็น top one แน่
อืมใช่มาถูกทางมาถูกทาง
เราน่าจะต้องแบบ
มาถูกทาง
กับเขานิดนึงไม่ใช่คนกันเองขนาดนั้น ไม่ใช่คนใกล้ตัวขนาดนั้นหรือเปล่าใกล้ตัวก็ใช่ว่าแบบเฮ้ย คิดดีๆเพราะว่าเป็นข้อหนูหรือเปล่า คนอื่นอาจจะใช่อยากบอกอะไรเขา FC ค่ะใช่ป่ะของแอม love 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 ถูกคนด้วยใช่เพราะว่าถ้าเป็นฝ้ายก็จะไม่ตอบแบบแฮนใครอ่ะ คิดว่าคนคนนี้คือ พีพีกิตแล้ว
อื
ใครอ่ะไม่รู้อ่ะ
ม อุ๊ยแต่ยากแต่ยากจริงแต่ยากจริง เอ๊ะ พี่มายเสียดายมากอะ
คือเมื่อกี้เหมือนร้องบอยบอยอ่ะก็เลยแบบ
อ๋อ แฮร์รี่พอตเตอร์ฮู้ เออแค่ตั้งแต่เริ่มแกล้งน้อง วิแต่ท่านเนี้ยเจาะตรงก็คือน่าจะรู้เลย แต่ก็ยาก
ถ้าเจอเขาจะทักเขาว่าอะไร โอเคอุ้ยถ้าเอาถ้าบอกอันนี้รู้แน่เลยอ่ะมาสวัสดีฉันโจริ
โอ้ โห โอ้ใช่ คำ คำพูดตอนอยู่บนรถไฟ
อยากบอกเขาว่า
พี่ไมค์
ยี่ไหม
อยากบอกอะไรกับเขา
อยากบอก
อยากไปโรงเรียนเดียวกับนาย
อุ้ย ใช่แบบเฮ้ยแต่มันชัดมากนะ
อยากไปโรงเรียนเดียวกันเลย
แต่มันก็ยากอ่ะ
เขาไม่ตอบกลับมาสักที
เออ <laughs> ที่จบใบ้สุด
ถามด้วย ดี
ได้เห็นเลียนแบบท่าทางของเขา
จริงเหรอ
อันที่ไป
ทีมงานขยี้มาก อุ้ยใช่ แต่ยากอ่ะ แต่ยากอ่ะ
สามคำ เหลือพาเอาใครดีอ่ะสามคำที่เกี่ยวกับเขาเอาพี่ฝ้ายแล้วพี่ฝ้ายพี่ฝ้าย
โอ้ โอเค อยากรู้ อยากรู้ เป็นคนอยากรู้เป็นคนอยากเห็น
ไม่เมื่อกี้ไม่อยากไงอยากเดียว
คนอยากรู้เป็นคนอยาก เห็น
อ๋อ ก็ถูกก็ถูกแต่ยาก
เอาละ
ก็ถูกแต่ยากมาก
และคำถามสุดท้าย
อยากรู้ใครจะตอบถูกมากเลยอ่ะ ยากมากอ่ะ
ภาพยนตร์ที่มีหลายซีซั่นเลยเหรอ
ไอเก่งมาก ถามตรงเวอร์
ตอบว่า
อุ้ย นิดเดียวเองอ่ะ นิดเดียวอะนิดเดียวเองอ่ะ นิดเดียวเองอ่ะ
ถูกแล้ว
แต่อีกนิดเดียวเองอ่ะทุกคน ไอเก่งมาก อ่ะไอเก่งแบบเก่งมาก
พี่กระซิบบอก
หูตาออมหูแทนแบบ เห็นหน้าแบบการละครเล่นละครเก่งมากสมอะ
ไม่แต่ว่า
เก่งมาก
ไม่ได้ยากขนาดนั้น
แต่พี่โจรู้จัก
พี่โจรู้จักได้อยู่แหละ
ไม่แล้ว
คือถ้าเป็นเจอลินคงแบบ
แต่ว่าไม่ใช่รุ่นพี่
คิดหนักอ่ะ
ฝ้ายแล้วกัน อยากบอกอะไรกับเขา เขินอะไม่รู้อะ
แล้ว คือถ้าเป็นพี่โจคิดหนักเลยนะ
ไม่อยากบอกอะไรเขา
พี่โจโดนแล้ว โอ้ยากอ่ะโดนปั่นเวอร์ เก่งมาก
แป๊บนึงนะเขาเป็นคนยังไงวะ
เรียนแบบท่าทางยากมากอ่ะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยทำนี้ก็คงแบบใครวะจริง พี่โจพี่โจหลุดแล้วอ่ะ พี่โจแบบเครียดมากอ่ะ พี่โจเครียดอ่ะ
สามคำอุ้มได้
อุ้มได้
จีจ้า
เอ้า
แล้วก็ เหมือนสัตว์
เหมือนสัตว์อ๋อ
ก็เหมือนอยู่
แต่โหยากนะ
ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงหรอ
character เขาบุคลิกเขา
อุ้มได้เหรออุ้มได้
มีสองโลกในคนเดียวกัน
หวัดดีอุ้มได้ไอ้ป้ายเขินนะ
พี่โจ
เป็นน้องใช่หรือไม่
ยากนะ
สนิทเหรอฉันสนิทเหรอสนิทกับใครที่ทำให้คนนี้กับอีออกวะ พูดเขินด้วยเหรอ
ติดที่แบบติดที่ฝ้ายเลยที่แบบเขินอะไรอย่างเงี้ยยากอะ
เขาเป็นคนแบบไหนได้บ้างเขาเป็นคนแบบไหนได้บ้าง
มาถูกทางแล้วนะเมื่อกี้พี่จรินอะ
ไม่รู้ทำอะไรก็กระดกไปไหนออกอ่ะ ในชีวิตนี้รู้จักอยู่คนเดียวอ่ะ โอเคไม่รู้อ่ะตอบ 4EVE
พี่โจเก่งมาก
ดูเฉลยดูเฉลย
เก่งมาก
4EVE
พี่โจเก่งมาก
นี่หนูไม่รู้จัก
โอ้ยากมากอ่ะถ้าเป็นคนไม่ดูอ่ะคำนี้ยากมากเลยนะ
คนแรกทักว่าอะไร อะไรจ๊ะ
ถ้าเจอเขาจะทักว่าอะไร
อุ้ยใช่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  พี่อันปั่นอ่ะ ไม่มีห้ามเขารวบ
พี่โจ ถ้าพี่โจเจอเขาพี่โจจะบอกอะไร
ถ้าเป็นฉันนะคนอื่นไม่รู้นะฉันจะบอกว่าอยู่แต่บ้านเถอะอย่าออกไปไหน
พี่ใหม่ถูกใจมาก
พี่ใหม่ ท่าทาง
โหท่าทางยาก ยาก
เหม็นเหรอ แค่ยังรู้อะไร
พี่แอน
อ่ะนะคะโอเคคำแรก เฉียบ
อื
เฉียบ
ม
คำสองอันนี้เราอาจจะไม่เหมือนคนอื่นแต่ว่าน่ารัก
อืมก็น่ารักน่ารักน่ารัก
เขาใส่แว่น ใส่แว่นใส่แว่นใส่แว่น เห็นหน้า
<laughs> ไฟเครียดมากเลยอะ
มึงสนิทกับเขาเขาเปิดมานี่มึงแบบเฮ้ยเพื่อนซี
จริงเหรอ
อาจจะสนิททางใจ
ทางทางใจใครอะ รู้เหรอ รู้เหรอ
รู้แล้วคนใครคนนี้จิวะ
คนนี้จิวะ
อยู่บ้านบ้างไม่อยู่
เอ้ย จริงเหรอรู้แล้วเหรอ
ไอ้เชีย
เชียร์
เชียร์คุณหยง
ใส่แว่นแล้วเขาใส่แว่น
ไอ้เต้าใส่รู้จักรู้จัก หรือว่าพี่ดิวความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
โอ้ เก่งอ่ะ เก่งอ่ะ เฮ้ยลิซ่าแบล็คพิงค์
ใช่ใช่ค่ะบอกว่าอะไร สวัสดีค่ะ
เฮ้ยตาเป็นประกายสุดๆแต่ก็จริงนะ
พี่หมายแล้วกัน
อยากบอกอะไรหรอ เก่งมากๆเลยค่ะชอบมากเลย
ก็จริง
ใหญ่เป็นคนเก่งแต่ว่าตรงๆอ่ะ เก่งมากๆเลย
อ่าน
รู้
ยากอ่ะยากอ่ะ
เออ อีกแล้วพันอีกแล้ว
เป็นคนที่ต้องเป็นไอดอล
อืม
แล้วก็ต้องเป็น
มาถูกทางมาถูกทาง
เพราะว่าพี่ใหม่หมายถึงแข่งรายการพี่ใหม่เก่งมากเลย เป็น girl group
อืม
พี่โจ ขอสามคำเอาแบบไม่ซ้ำ
โอเคสวย สวยรักชู
อุ้ยอุ้ยจริงจริงจริง ยากนะ
อุ้ย
ลิซ่าลิซ่า
ชีแบบ คือตัวมัม
ตัวมัม
อุ้ยพี่แอนเก่งอ่ะ พี่แอนเก่งมากอย่าเปลี่ยนอย่าเปลี่ยนคำตอบนะพี่แอน
ในหัวตอนนี้มีเนเน่กับลิซ่าใช่วันค่ะแปลว่า
เฮ้ยแต่เนเน่เป็นไปได้ไง
เนเน่กับ
พี่เนเน่ก็เป็นไปได้
เป็นผู้ใหญ่กว่า แล้วก็พี่มายบอกว่าเก่งมากเลยก็น่าจะคือพี่เนเน่เขาก็ผ่านการแข่งขันแล้วลิซ่าก็แบบ ผลักดันตัวเองอยู่จุดนั้นก็แบบไม่แปลก
อันนี้คือโมกลับบ้านปะ
วิเคราะห์วิเคราะห์
คือ ใช่ปะ ใช่ทำท่าเอ็ดดี้แครีเอ็ดดี้
แฟรี่
เออมันก็ต้องเป็นไอดอลอะแล้วก็พี่โจก็วิเคราะห์ว่าอะไรวะ
สวย ตัวแม่รักชู
รักชูแปลว่าต้องแบบ ลิซ่า
เออเก่งอ่ะพี่อันเก่งอ่ะ
เรียกคำตอบนะคะว่าเป็นลิซ่าแบล็คแบง
เก่งอ่ะ พี่อันเก่งอ่ะ
ตอบก็คือ
พี่อันน่าเก่งมาก เก่งมาก อุ้ยถูกสามคนอ่ะเก่งมากสามคนติด
ลิซ่า ลิซ่าถ้าเป็นแฮนนาแฮนนาจะทักว่าอะไร
ไม่ทักดิ
ไม่ก็ต้องบอกพี่ค่ะนั่นแหละอยากบอกอะไรกับเขา
อย่าบอกอะไรกับเขาเหรอ เก่งมาก
อืม
แล้วก็
เก่งมากจริง
สวยเวอร์
อืม เขินเขินพี่อันชอบมาก
เปิดจริง
เอ๊ะ เอ๊ะ
เย้
อาย
ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับเกมทายซิทาย
อา ยน้องเล็กสุด
อยากให้ออกมาเล่นเลยอะเนาะ
ๆโอ้คิดถึงพี่ออมเลยอ่ะ
แล้วพี่ออมนะคะมีเล่น อ่ะคิดว่าคำของเราจะเป็นอะไร
คิดถึงพี่ออมสุด
พี่ว่าเป็นแมว ฮานอย ไม่เอา ฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ย ใช่ก็สนุกมาก ใช่แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่ง ไปแล้ว อยากให้เราเล่นอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้
ได้
คอมเมนต์ได้เลย และที่สำคัญนะคะเราปล่อยเพลงใหม่ไปแล้ว ชื่อเพลงว่าไปล้อเล่นไกลๆไปฟังกันได้นะจ๊ะทั้งใน YouTube แล้วก็สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยจ้า เย้ ถ้าหากว่าไม่รักอย่าทำเป็นห่วงอย่าทำเป็นห่วงกันได้ไหม
ๆอ่ะ
เพราะว่าคนที่คิดไปไกลนะมันเป็นฉัน ถ้าหากว่าไม่รักอย่าทำน่ารักได้ไหมมันดีไม่ต้อง
เพลงเพราะมาก โอ้โห
เพราะ
พี่หมายมา
เธอ ก็ล้อเล่นไกลไกล ไปล้อเล่นไกลไกล ฝากด้วยนะคะ
น่ารัก
4EVE Challenge
เย้น่ารักมากเลยทุกคนแบบหาว่าแล้วก็แบบเก่งกันมากๆเพราะว่าแต่ละคำก็ไม่ได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยแบบโหยากมากถ้าให้ไปเดาก็คงเดาไม่ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็เสียดายมากๆที่ EP นี้ไม่มีพี่ตาออมอดเจออดเห็นพี่ตาออมเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบแล้วก็ขอโทษไว้ก่อนนะคะว่าน่าไม่รู้จริงว่า EP นี้แบบไม่ครบคนจริงๆก็ถ้าอยากให้น่าทำคลิปไหนของ 4EVE Challenge ก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะคะจะมาทำนะคะอาจจะไม่ได้ทำเรียงนะคะกลัวแบบไม่มีเวลามาทำแบบให้ครบอะไรเงี้ยแต่ถ้าอยากให้น่าทำ EP ไหนก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะคะบอกเลยแค่ดู EP เนี้ยก็สนุกมากแล้วอะไรเงี้ยก็เลยอยากไปดู EP ต่อไปนะคะว่าเป็นยังไงแบบ EP อื่นๆอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์กันนะคะว่าแบบอยากให้น่าทำอะไรก็ แล้วก็ช่วย subscribe น่าด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น่าในการทำคลิป reaction ต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย